ละครชีวิตรัก ลูกสาวไฝดำตอนที่ 5 จากความเดิมตอนที่แล้ว วิวชนะการประกวดทำให้ต้นตาลต้องบอกเลิกปุกโกะตามสัญญาทำให้ปุกโกะโกรธมากหันไปประชดด้วยการคบผู้ชายคนอื่นแต่น่าแปลกที่ต้นตาลกลับรู้สึกเฉยๆไม่รู้สึกหึงหวงปุกโกะเลย พี่จุนขา เราร้านนี้อร่อยอร่อยนะคะกินแล้วหวานหวานไม่ขมเลยไม่ค่อยเมาด้วยกินเสร็จแล้วเราไปแดนซ์กันนะคะ เอาสิจ๊ะน้องปุ๊กโกะอยากจะทำอะไรพี่ยอมตามใจหมดเลย อุ๊ยดีเลยค่ะพี่จุนน่ารักที่สุดปุ๊กโกะไม่น่าไปหลงคบกับผู้ชายห่วยๆคนหนึ่งอยู่ตั้งนานสองนานเลยเสียเวลาชีวิต อะไรที่มันห่วยๆก็ทิ้งๆมันไปอย่าไปนึกถึงเลยจ้ะมามามาไปสนุกกับพี่จุนดีกว่านะ ได้เลยค่ะพี่จุนค่ะ ต้นตาลเห็นภาพบาดตาเขาก็เดินหนีออกมาจากนอกร้านเจอกับวิวที่ผ่านมาแถวนั้นพอดี สะใจมากแล้วสิที่ชนะฉันได้ มากอ๋อนี่ข่าวว่าแฟนนายมีแฟนใหม่แล้วหรอเสียใจด้วยนะไม่น่าแพ้เลยจริงๆช่วยไม่ได้นะความสวยของฉันมันกระจัดกระจายจนชนะใจกรรมการน่ะ ไม่เป็นไรเพราะฉันก็ไม่ได้เสียใจอะไรมากมายนักหรอกเดี๋ยวฉันก็มีแฟนใหม่แล้ว ใครนะที่จะเป็นผู้หญิงที่โชคร้ายที่สุดคนนั้น เธอไง <laughs> ให้น้ำท่วมหลังเป็ดก่อนเถอะฉันถึงจะยอมเป็นแฟนนายน่ะ สาบานได้เลยไม่เกิน2 เดือนเธอจะต้องได้เป็นแฟนฉันแน่วิว ต้นตาลบอกแล้วหัวเราะออกไป หญิงสาวเบ้ปากตามหลัง ถ้าต้องเป็นแฟนนายฉันวิ่งไปให้10 ล้อทับตายตอนนี้ดีกว่าแหวะ ปุ๊กโกะคบกับผู้ชายหลายคนเปลี่ยนกันไม่ซ้ำหน้าหวังจะให้ต้นตาลเจ็บปวดแต่เขากลับเฉยๆทำให้เธอเจ็บใจ หลายวันผ่านไปต้นตาลเองก็รู้สึกผิดกับปุ๊กโกะอยู่เหมือนกันที่อยู่ๆก็ไปบอกเลิกทำให้เธอเสียหน้าต่อหน้าวิว วันนี้เขาจึงนัดเธอมาขอโทษ ปุกโกะพี่ขอโทษนะ พี่จำเป็นต้องทำตามสัญญาเพราะว่าเราแพ้เดิมพันของวิว แต่เราแค่ห่างกันสักพักก็ได้เดี๋ยวค่อยกลับมาคบกันใหม่ เสียใจค่ะ ปุกโกะไม่ใช่ของตายของใครที่จะไปจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ตอนนี้ปุกโกะก็มีแฟนใหม่แล้วหล่อแล้วก็ดีกว่าพี่ด้วย เฮ้ยแค่ 3-4 วันมีใหม่แล้วเหรอนี่แสดงว่าปุกโกะไม่เคยรักพี่จริงๆเลยใช่ไหมเนี่ย รักค่ะแต่ปุกโกะไม่ได้ปล่อยความสวยให้ผ่านไปวันๆจนรอพี่ได้เสียใจด้วยนะคะถ้าอยากจะคบกับปุกโกะก็รอปุกโกะเลิกกับแฟนคนปัจจุบันแล้วจีบปุกโกะใหม่นะคะ จะเอาแบบนี้เลยใช่ไหม เอาแบบนี้แหละ เชิญพี่ไปบอกรักนางวิวต่อเถอะค่ะ ปุกโกะเดินหนีทำให้ต้นตาลอดเสียใจไม่ได้จึงไปนั่งดื่มเหล้าจนเมา ทำให้มีเรื่องกับพวกนักเลงในบาร์ เฮ้ย เมื่อกี้นี้แกไปเต้นกับแฟนฉันเหรอวะ ช่วยไม่ได้เว้ยแฟนแกมาขอเต้นกับฉันเอง วันนี้แกจะบอกว่าแฟนฉันเนี่ย ไปจีบแกก่อนงั้นเหรอวะ ใช่สิฉันนั่งดื่มของฉันอยู่ดีๆแฟนแกเข้ามาหาฉันเองมาชวนดื่มแล้วก็ชวนไปแดนทำไมฉันผิดอะไร พูดแบบนี้ ก็สวยสิวะ เออก็มาสิวะ มึงโดน ว่าแล้วพวกนักเลงในบาร์ก็เรียกพรรคพวกมารุมสกำต้นตาลจนเขาบาดเจ็บ วิวผ่านมาเจอเข้าจึงช่วยต้นตาลเอาไว้ หญิงสาวพาเขากลับมาที่หอพักเพราะไม่รู้ว่าต้นตาลพักที่ไหน เธอดูแลเช็ดตัวเปลี่ยนเสื้อผ้าให้และเฝ้าอยู่แบบนั้นทั้งคืนเพราะต้นตาลเมาหนัก นายคงรักยายปุกโกะมากสินะเอาล่ะฉันไม่บังคับนายละอยากจะกลับไปคืนดีก็ไปเถอะอย่าเห็นแล้วสมเพช หญิงสาวย่นจมูกปล่อยให้เขาหลับแล้วออกไปทำกับข้าวให้ ต้นตาลตื่นขึ้นมาเพราะกลิ่นหอมๆของอาหารเขาตกใจมากที่ได้เห็นหน้าวิว เธอเองเหรอเธอทำอะไรฉันหรือเปล่าเนี่ย ทุเรศหล่อนักนี่ที่ฉันจะต้องเป็นลักหลับนายน่ะ นายเมามากโดนรุมกระทืบฉันเวทนาสงสารหรอกเลยช่วยเอาไว้ กินข้าวซะฉันทำมาเผื่อ ขอบใจ ฉันไม่เล่นแล้วก็ได้เรื่องเดิมพันของเราอยากจะกลับไปคืนดีกับยายปุ๊กโกะก็ไปเถอะฉันก็แค่แกล้งนายเล่นเท่านั้นแหละ ไม่ บอกแล้วไงว่าฉันจะจีบเธอแทน เป็นแฟนฉันมันไม่ง่ายหรอกเพราะว่าฉันมีกฎเยอะ อะไรบ้างล่ะกฎของเธอ ผู้ชายที่จะมาเป็นแฟนฉันจะต้องมารับมาส่งฉันทุกเช้าพาไปกินข้าวดูหนังฟังเพลงตามใจทุกอย่างเวลาฉันเหนื่อยก็นวดให้แล้วก็ห้ามเถียงห้ามบ่นห้ามจู้จี้ด้วย ทำได้อยู่แล้วง่ายนิดเดียวลองไหมล่ะ ดีงั้นเริ่มไปทำกับข้าวให้ฉันกินก่อนป่ะ ได้อยู่แล้ว ว่าแล้วต้นตาลก็เข้าครัวมาทำอาหารมีหญิงสาวเป็นลูกมือทั้งคู่ทำอาหารกันไปหัวเราะกันไป และเผลอมีความรู้สึกดีๆให้กันโดยไม่รู้ตัว ต้นตาลชวนวิวไปเที่ยวทะเล หญิงสาวทำอิดออดแต่ในที่สุดก็ยอมไปทะเลกับเขา ทำปราสาททรายแข่งกันไหม เอาสิฉันทำได้สวยแล้วก็ใหญ่กว่าอยู่แล้ว วิวท้าแล้วก่อปราสาททรายแข่งกับเขาต่างคนต่างพยายามโกยให้ทรายของตัวเองกองใหญ่และสวยที่สุด ถ้าเธอแพ้ เธอต้องเป็นแฟนฉันตกลงไหม ง่ายไปมั้งว่ายน้ำแข่งกันดีกว่า วิวท้าแล้วทั้งคู่ก็ว่ายน้ำแข่งกันไป ฮ่า <laughs> ตามมาสิวิวหมดแรงแล้วเหรอแค่นี้เอง รอด้วยสิเป็นผู้ชายภาษาอะไรต่อให้กันบ้างสิว่ายเอาว่ายเอา ไม่ต่อถ้าเธอชนะฉันก็อดเป็นแฟนเธอดิ ขี้โกง จะด่ากว่านี้ก็ได้นะถ้าเธอรู้ว่าฉันเป็นนักกีฬา ว่ายน้ำของมหาวิทยาลัยอ่ะ อีในต้นตาลทำไมนายไม่บอกฉันหลอกกันนี่ วิวบ่นและสุดท้ายเธอก็แพ้ต้นตาลเลยต้องยอมตกกระไดพลอยโจรกลายเป็นแฟนของเขาชั่วคราว บ้าจริงๆเลยอยู่ๆฉันก็ต้องกลายมาเป็นแฟนนายเนี่ย เป็นแฟนฉันมีแต่เรื่องดีๆเชื่อสิ เชอะทดลองดูก่อนเถอะว่าจะผ่านโปรหรือเปล่า ข้อแรกนายต้องเข้ากับหมาตัวนั้นให้ได้ก่อนเพราะว่าฉันชอบมันมาทะเลทีไรฉันก็เล่นกับมันถ้ามันไม่ชอบนายก็อย่าหวังเลย ต้นตาลน่าเสียเพราะเขาไม่ค่อยชอบเข้าใกล้หมาเคยโดนกัดตอนเรียนอนุบาลหลังจากนั้นเขาก็เข็ดไม่กล้าเข้าใกล้หมาอีกเลย เดี๋ยวฉันเรียกมันมานะ ต้นตอต้นตอมานี่เร็ว ฮะต้นตอทำไมต้องตั้งชื่อมันเหมือนชื่อฉันด้วยนี่ เอ้า มันมีพ่อชื่อต้นตาลไงก็เลยต้องชื่อต้นตอพ่อหมากับลูกหมาน่ารักดีออก ถ้าพ่อมันชื่อต้นตาลแม่มันก็ชื่อวิวแหละ บ้า หญิงสาวยิ้มเขินแล้วทั้งคู่ก็หยอกล้อหมาเล่นกับหมาด้วยกันสีหน้ามีความสุข ปุ๊กโกะผ่านมาเห็นเข้าก็ตาวาวโรด หน่อย ฉันแค่จะทำให้นายอกหักเจ็บใจเล่นแต่กลับมาคบกับยายวิวจริงๆหรออย่าหวังไปเลยฉันไม่มีทางปล่อยให้พี่มีความสุขกับคนอื่นโดยเฉพาะหนึ่งวิว จบไปแล้วนะคะสำหรับลูกสาวไฝดำตอนที่ 5 ค่ะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์และคอมเมนต์ให้กันด้วยนะคะคำถามท้ายคลิปวันนี้ก็คือเวลาอัพคลิปเนี่ยมีการแจ้งเตือนหรือเปล่าคะมีน้องๆหลายคนบ่นเข้ามาว่าไม่มีการแจ้งเตือนเลยค่ะก็เลยอยากจะรู้ว่าคนอื่นๆเนี่ยเวลาตักลงคลิปเนี่ยมันมีการแจ้งเตือนหรือเปล่าอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะจะได้หาวิธีการแก้ไขค่ะคลิปนี้ลาไปก่อนนะใครที่ไม่แจ้งเตือนอย่าลืมเข้ามาดูช่องเราบ่อยๆนะคะเพราะว่าอัพคลิปทุกวันค่ะ